สวัสดีครับนี่ร้านคุณชายถนัดซ้ายลูกค้าเรามีมากมายเลยเห็นสิ่งขัดใจอยู่หลายครั้งพ่อแม่บางคนปล่อยลูกเล่นโทรศัพท์ตามลำพังช่วยดูแลกันบ้างก่อนลูกเปิดจอทำร้ายตัวเอง เจ้าสุกาดเข้าไปดูอยู่คลิปหนึ่งและถามผมจนอึ้งไม่ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ได้ไหมยังไม่ทันตอบเรื่องนี้การ์ตูนถามสถาบันกษัตริย์มีไว้ทำไมในคลิปบอกไม่ต้องมีก็ได้หนูจะเชื่อดีไหมข่าวก็ไม่ค่อยมีว่าท่านทำอะไร ก่อนอื่นผมขอฝากละทุกคนเอาไว้จะโพสต์จะแชร์อะไรเปิดใจก่อนเปิดจอหน่อยก็ดีอย่าเห็นแก่ผลประโยชน์หรือรายได้จากโซเชียลนี้หิวแสงแถมคิดไม่ดีแสงนี้อาจแผดเผาตัวเองและทำร้ายใครต่อใคร9 เดือนนะที่แม่อุ้มท้องเรามาเหนื่อยยากหนักหนาของชอบกินก็กินไม่ได้เพราะกลัวจะมีโทษกับลูกในท้องเข้าใจไหมพ่อทำงานหนักขึ้นมากมายเพื่อหาเงินสร้างอนาคตไว้ให้กับพวกเรา อาจมีบางครั้งพ่อแม่เหมือนดุและใจร้ายแต่ที่ทำลงไปเพราะความรักและความหวังดีตอนลูกเกิดมาคู่มือเลี้ยงดูไม่ได้ตามมาด้วยนี่พ่อแม่เลยต้องหาวิธีเลี้ยงลูกในแบบฉบับของตัวเอง กตัญญูรู้ซึ้งในพระคุณข้อนี้กตะเวทีคือตอบแทนบุญคุณที่ท่านให้มารักท่านให้มากๆแม้ห่างกันมันกลับไปหาดูแลยามเจ็บป่วยยามแก่ชราถ้าเรามีครอบครัวมีลูกก็คงอยากได้ความรู้สึกนี้เช่นกันการเปิดใจและก่อนจะเปิดจอนั้นและเห็นไหมว่าสำคัญอาจจะปลูกฝังสิ่งผิดๆไปหาข้อมูลให้รอบด้านก่อนจะโพสต์จะแชร์จำไว้อย่าใช้ปมใช้อคติในใจเปิดจอแล้วไปทำร้ายใครต่อใคร สถาบันกษัตริย์อยากให้ฟังอีกด้านตั้งแต่สมัยอดีตการท่านเอาเลือดเอาเนื้อแลกประเทศนี้มาถึงยุคการล่าอาณานิคมเงินถุงแดงท่านยังช่วยรักษาเอกราชแผ่นดินนี้มาให้ลูกหลานได้อยู่อย่างร่มเย็นสำหรับพี่ในประเทศไทยดีที่สุดแล้วพี่เกิดทันรัชกาลที่ 9น้องรู้ไหมพระราชาไหนว่าสุขสบายเห็นท่านทรงงานหนักเพื่อพวกเรามาหลายสิบปีมาถึงรัชกาลที่ 10 สืบสานต่อยอดท่านพ่อเต็มที่แต่ข่าวที่ไม่ค่อยมีเพราะพ่อท่านสอนให้ปิดทองหลังพระ
เปิดใจให้กว้างนึกถึงประเทศชาติ สถาบันพระมหากษัตริย์กับประชาชนเนี่ยมันแยกจากกันไม่ได้หรอกไปดูรัชกาลที่ 9 ท่านอุตส่าห์ทำมาให้ตั้ง70 กว่าปี ผลหลายอย่างความมั่นคงถึงได้อยู่ถึงปัจจุบันนี้ พวกน้องๆเนี่ยบางทีก็ลืมท่านไป